สวัสดีค่ะ พบเจอกับเจ๊แมวอีกแล้วนะคะทุกคน นี่บรรยากาศของเจ๊แมวค่ะ ตอนนี้แดดร้อนมาก
แดดร้อนมาก
เจ๊แมวต้องมาทำนานะคะ ทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถือไหม สวัสดีค่ะ พบเจอกับเจ๊แมวค่ะ บรรยากาศที่ทุ่งนาจ้ะดูว่าเจ๊แมวจะถอนกล้านะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตามมาจ้ะทุกคนตามมา นี่นะคะ ถอนกล้าจ้ะบรรยากาศที่ทุ่งนาไปดูว่าเจ๊แมวจะถอนกล้าได้ไหม ได้ไม่ได้ก็ถุงมือขาดไปหนึ่งคู่แล้วค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ มาถอนกล้าที่บ้านจ้ะ หยุดขายหมูพักหนึ่งนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะจ๊ะที่คะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะจะถอนกล้าให้ดู
อืม
ถือดีนะผู้ถือกล้อง
เห็นเชือกอัพวะ
นี่นะจ๊ะชีวิตของชาวนาจ้ะ หลังจากกินข้าวเที่ยงลงมาแล้วเราก็สู้งานต่อนะคะ นี่นะคะ เจ๊แมวก็ทำได้จ้ะทุกคน ทำได้ทุกอย่างค่ะ เหลือแต่ลอยน้ำก็ลอยมาแล้วจ้ะ ลอยมาแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
น้องไอน้องแอมไฟก็ไล่ถ่ายเลยน้องแอมไฟอย่าถ่ายที่เดียวดิไล่ถ่ายไปเลย
ไล่ถ่ายถามดูว่าใครมั่งจ้าเนี่ยทุ่งนาของเจ๊แมวนะคะ
ไล่ถ่ายเลย ทุ่งนาท้องทุ่งอะไรไล่ถ่ายไปเลย
ไทยเอาไทยดู
จ้า
มึงจะถ่ายมาครับคุณมึง
มือ
ไล่ถ่ายไปเลย
สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ค่ะวันนี้มีแต่ครอบครัวครอบครัวค่ะ วันนี้มีน้องชาย คนที่ถ่ายคลิปให้ก็คือหลานสาวแต่เขาเป็นทอมค่ะเขาเป็นทอมนะคะ ถ้าอยากกินหมูทอดก็อดใจรอก่อนนะคะเจ๊แมวอีกประมาณครึ่งเดือนค่ะมันจะไปเปิดร้านให้ทุกคนกินหมูทอดนะจ๊ะ ตอนนี้เจ๊แมวมาทำข้าวเหนียวไว้ไปขายให้ทุกคนก่อนนะคะ สู้ๆ
น้ำพ่วงลงมาใช้เงียบมันจะ ใช่หนู ดูดูเขาทำอะไร
นี่จ้ะบรรยากาศท้องทุ่งบรรยากาศดีมากเลยทุกคนแต่ว่าแดดร้อนไปหน่อยจ้ะ แต่ก็ต้องทนเพราะเราเกิดมาเป็นชาวนานะคะ นี่เจ๊แมวถอนได้หลายมัดแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊แมวด้วยค่ะเดี๋ยวเย็นๆจะทำคลิปให้ดูผัวจะใส่แงบกบค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ ขอบรรยากาศนี่ให้ดูท้องทุ่งเฉยๆค่ะแล้วจะได้รู้ว่าเจ๊แมวอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่นาค่ะ ทุกคนคะ คลิปนี้ก็แดดร้อนคนถือกล้องแดดร้อนนะคะ คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊แมวด้วยค่ะเจ๊แมวรักทุกคนขอบคุณมากค่ะ